ไม่รู้กลัวไม่รู้ว่ามีมีเมียก็ตายแล้ว
ครับมาดูผลงานกันครับ นะครับ
พี่ใบอะไร
อืมโอ้ย
ใบนี้แพงนะ
พอแล้วหัวหน้าใส่นู่น ไม่สงสารตอนเอาขึ้นเลยเนาะนู่นนู่นนู่น
มันมีใบผมใบใหญ่สีขาวมาเอามาตกปลาคักๆดิ
ใส่นู่นก่อน ค่อยขึ้น คนไหนตักคนไหนตกเยอะคนนั้นเป็นคนตัก <laughs> คนไหนได้เยอะ
เอาขึ้นเลยไหม
คลิปนี้ให้ให้เป็นพระเอกมา
เออ ฮะ เออส่งครับ
คลิปนี้ให้ให้เป็นพระเอก
อ่าเป็นทีละคนเป็นทีละคนครับ
คลิปที่แล้วผมเป็นพระเอก
อืม ถ้าเรายกเยอะหนัก อืมเดี๋ยวที่สอง เดี๋ยวเดี๋ยว พี่อะไร ตอก อ๋อ
ไตบอกพรุ่งนี้ออกอีกแล้วใช่ไหมไต
ครับ ไปโน่นหน่อยหัวหน้า ไปลำเลียงขึ้นไปครับ อือหือโอ้ยเอาไปไหนเยอะแยะนี่
เอาไปร้อยเอ็ด
เอาไปร้อยเอ็ด
เอาไปอุตรดิตถ์
อ้าวแล้วนี่หลงมาจากไหนอีกนี่
อันนั้นพี่เอาออกไว้ให้ไตหรือไง
โอ้ยอันนี้ทอดให้แมวเหรอทอดให้แมวเหรอ
เอาไปทอดให้แมวกิน
โอ้ โอ้
อุ้ยหลายตะกร้าแท้
นะครับผลงานนะครับ
ตามแล้ว สี่ตะกร้า
สวยงาม
สี่ตะกร้าพูนพูน
เนาะทอด ทอดกรอบ
ใจนี่ใสสวยเลย
อืมทอดกรอบกรอบสดน้ำโกโก้
นะคือว่าทอดกรอบๆโยนให้แมว
<laughs>
แต่แมวแมวยังไม่เป็นคนเลย
เต็มที่ครับหัวหน้าวันนี้เขาเป็นพระเอก โอ้โห
ใครก็ไม่พระเอก เอาแล้วเขาบนอยู่
เป็นพระเอกอะแล้ว
แพ้เต๋ว่าแพ้เต๋
แล้วเมื่อคืนเมื่อคืน เมื่อคืนก็ทำกับข้าวให้น้องกินเล่นแล้วตัวเองกินไม่ได้เลย
อิ่ม
โอ้ก็ก้มทำอยู่งั้นมันก็ขึ้นไปก็เงยขึ้นมาก็เรียบร้อยดิ
อ่า โอ้ ขนาดเรานั่งชมยังไปแล้ว
ก้มมันมันต้องเพ่งดูกับปลา
ใช่
เงยขึ้นมาก็เรียบร้อย
ผม ผมช่วยตัวเดียวลองดู อาการออก หมดนะครับ ก็บายแน่ เจ้าตัวเขาเขาเจ้าตัวเขายังไม่ได้จับเลย
พระเอกของงาน
เอาให้เขาจับหน่อยจับหน่อย อุ้ยอุ้ย <laughs> ลงน้ำดำมาเด้อไหนบอกจะโดดน้ำ
มันไม่ถึงสิบโล
เอาเอาอันนี้เปลี่ยนมือไม่ได้ครับอันนี้ต้องจับคนเดียวเลยเปลี่ยนมือไม่ได้เด้
ได้
เอา หัวหน้าจับเลย อืม นี่ตกน้ำได้ครับ
สวิงสวิงสวิงสวิ ใส่สวิงใส่สวิงใส่สวิง
อุ้ยใส่วิ่งสวิงสวิงความชัวร์ดีกว่า ไปครับ
มันกัดนะ
กัดกัด
มันงับนะมันงับนะงับนะ
เอาเร็วๆนี่เร็วๆหัวหน้าอย่าเอามือไปเอาเร็วๆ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 เร็ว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  แขวรอด นี่ครับผลงานเราครับสีตะกร้า มีปลาแมวมาตัวหนึ่งครับเอ้ยปลาเค็ม นะครับ ครับ พอยัง
ไอ้นั่นไปถ่ายทีอันนั้นน่ะ
นะ โอเคครับ